ครับผู้ชมทางบ้านครับตอนนี้เราก็กลับเข้ามาสู่ช่วงของ Smart Makeover Design ให้คุณดูดีได้ในแบบฉบับที่คุณควรจะเป็นนะครับเมื่อกี้เราก็ได้คุยกันไปแล้วนะครับในเรื่องราวของการดูแลสุขภาพแบบยั่งยืนลดการอักเสบจากภายในสู่ภายนอกในแง่มุมของเวชศาสตร์ชะลอวัย Anti Aging นะครับโอ้โหหลากหลายตื่นเต้นและเร้าใจแต่ตอนนี้สิครับเร้าใจยิ่งกว่าวันนี้นะครับเราก็จะมี subject นะครับการเคลียร์เลยนะว่าปัญหาของแต่ละคนใช่ไหมครับพี่หมอว่า
เป็นภาพตัวอย่างไม่ใช่มีเป็นภาพตัวอย่างของคนที่คือต้องยอมรับว่าบางครั้งเนี่ยนะครับ
โอ้ นะ
ศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยเราดูแลจากภายใน
แต่ภายนอก
แล้วมันก็ค่อยๆดีขึ้นถูกไหมแต่ว่าบางครั้งเนี่ยภายนอกมันยับเยินแล้วไง
สวยด่วนเร่งด่วน
มันยับเยินมันรอจากภายในเนี่ยโอ้โหรอไป3 ปี
ใช้เวลา
ไม่ทัน
พอดี
ใช่
นานเกินไป
ใช่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันไม่ทันการนะ
ครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราก็มีวิธี แบบ make over
ใช่
อย่างรวดเร็วปัจจุบันทันด่วนเพื่อให้ดูเด้งดู เรียกว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ชัดเจนแต่ วิธีการที่เราทำนะครับบอกได้เลยนะครับไม่ใช่แต่การทำศัลยกรรมนะครับแต่เป็นการทำทฤษฎีแนวใหม่นะครับที่สวยด่วนเร็วและกระชับแล้วก็ค่าใช้จ่ายไม่สิ้นเปลืองรวมถึงไปไหนมาไหนได้ปกติไม่ต้องพักฟื้นยาว
อ่า อ่า อืม อืม วันนี้เป้เขาก็มีตัวอย่างเคสหลายๆเคสที่Makeover
โอ้โห
แล้วบางคนก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วหน้าอย่างฉันจะต้องทำอะไรบ้างเราก็เลยมีหน้ารูปหน้าหลากหลาย
อยากดูละสิ
เพื่อจะไปโดนใจใครบ้างพี่คนนี้อืม
ภาพแรกนะครับคือเป็นพี่คนหนึ่งที่น่ารักเข้ามาด้วยความรู้สึกที่มีปัญหาเรื่องภายในจิตใจด้วยรวมถึงส่งผลให้ปัญหาภายนอกเกิดขึ้นนะครับปัญหาภายนอกที่เรามองเห็นอยู่ผู้ชมดูพร้อมๆกันพร้อมมาดูตัวเองไปด้วยนะครับว่าเผื่อจะโดนจิตนะครับ
อืม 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 อืม
คือมีร่องใต้ตานะครับแล้วก็มีร่องแก้ม
อืม อืม
และดูไขมันสะสมบริเวณข้างแก้มของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับริ้วรอยที่เกิดจากการเวลาแห่งวัย
อืม อืม
นะครับสารพันปัญหานะครับโปรแกรมที่ทำให้ทางพี่เข้าไปเขาเรียกว่าโปรแกรม
อืม
Makeover Design รูปหน้า
ทำอะไรบ้างพี่วันเนี้ย
จัดให้หมดเลยครับตั้งแต่ริ้วรอยหางตา
อืม อ่า
ยกคิ้วหน้าผากนะครับริ้วรอยหน้าผากริ้วรอยขมวดคิ้วนะครับนี่คือดูมีอายุรวมถึงร่องแก้มร่องใต้ตาไขมันข้างแก้มที่ห้อย
อืม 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 อ่า เออ
เราก็ดีไซน์พอดีไซน์ปุ๊บพี่หมอ
2 อาทิตย์ผ่านไป
ก็จัดแจงทำให้นะครับปรับเปลี่ยน
อ่า อืม อืม
สิ่งที่กลับมาครับ2 อาทิตย์ผู้ชมทางบ้านดูรูปสิครับ
เออ
ข้างขวาเป็นรูปที่มีสุขภาพจิตที่ดียิ่งขึ้น
เออ
สดใสมากขึ้นนะครับโครงหน้าเปลี่ยน
เออ ใช่2อาทิตย์เองนะ
นะครับ เอาแน่สิครับพี่แล้วก็เป็น
อืม 2อาทิตย์เองอืม
V shape มีการลิฟต์ยกกระชับหน้าโดยเทคนิคการทำ
อ่า ยกกระชับหน้า
Ghost Face Lift นานไปดูแล้วกันไม่พูดเยอะว่ามันดียังไงแต่ไปดูผลลัพธ์
อืม นะพี่ก็มีความสุขอืมใช่
แล้วมันสดใสอ่ะ แต่สิ่งหนึ่งต้องเล่าพี่หมอก็ได้ให้กำลังใจบางอย่างไปกับความรู้สึกด้วยเขามีเรื่องส่วนตัวก็
อ่า อ่า ใช่บางครั้งอย่างที่บอกเราวิธีคิดของเขาอะทำให้เขาเป็นแบบนี้
ใช่พี่หมอคุยไปแล้ว
นะ อืม
ใน พี่คนที่สองนะครับเป็นพี่คนหนึ่งที่มีปัญหาโอ้โหคล้ายๆกันผู้หญิงหลายคนเนี่ยนะปัญหาเรื่องนี้ปัญหาใหญ่นะครับพอเราวัยที่ใกล้หมดประจำเดือนปุ๊บมันก็จะเริ่มนะครับก็คือริ้วรอยนะครับร่องที่มันซุดคือการพักผ่อนน้อยหรืออะไร
อืม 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 อืม
whatever นะครับทำให้เห็นเลยริ้วรอยหางตา
อืม
หน้าผาก
อืมตาตกนะ
หัวคิ้วทำให้ตาตก
อืม ร่องแก้ม
แล้วล่องแก้มนะครับล่องใต้ตานะครับสังเกตภาพทางขวาที่ยืนข้างกับรถเห็นไหมครับว่าริ้วรอยหางตาหายแล้ว
อืม อ่า อ่า
ร่องใต้ตาหายแล้วร่องแก้มหายแล้ว
อืม อืม
รวมถึงหน้าใสกระจ่างขึ้นด้วยโปรแกรม Snow White Detox โปรแกรมนู่นเบ็ดเสร็จเก๋
อ่า มาถึงพี่คนนี้
ชอบใช่ไหม
อืม
Detox โปรแกรม Snow White พี่คนนี้มีปัญหาน่าสงสารมากเป็นคนที่ฉีดซิลิโคนมาทั้งหน้านะครับแล้วพี่เขาก็มีปัญหาเขาฉีดมาเกือบ20
อ่า อืม
ปี
อืม
แต่เราคุยเคลียร์กับเขาแล้วเราได้เคย
อืม
consult พี่หมอว่าเหตุผลเพราะอะไรพี่หมอบอกว่าช่วงอายุที่เราปรับเปลี่ยนเรามากขึ้นเรื่อยๆ
อืม อืม
ทำให้กระบวนการของอิลาสตินคอลลาเจนมันไม่สร้าง
อ่า
พอมันไม่สร้างปุ๊บอะไรก็ช่าง whatever ที่อยู่บนใบหน้ามันก็หย่อนคล้อยเป็นเรื่องปกติแต่ประเด็นที่มันหย่อนคล้อยเนี่ยมันมาจากแรงโน้มถ่วงอีกตัวหนึ่งคือซิลิโคนที่หน้า
อืม อ่า อืม
ทำให้มีปัญหาเยอะ
อืม
หลังจากนั้นมาก่อนที่จะมาหาเราเขาไปตัดหนังหน้าตัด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 เย็บแล้วก็ดึงเอาซิลิโคนออกไปขูดแล้วก็พร้อมมาตัดบริเวณขอบหน้าทั้งหมด
ยกกระชับ อืมอืม เขาเย็บตรงนี้ตัดตรงนี้แล้วเย็บเข้าไป
เย็บ จนพี่หมอบอกว่าหูเขาหาย
เขาเย็บสองรอบ
โอ้นี่น่าสงสารมาก
นะคือรอบที่หนึ่งก็ตึงแต่ว่าวิธีการดึงหน้าเนี่ยหนึ่งสำหรับคนเยอะๆก็คุ้มนะแต่ว่าผิวเนี่ยมันไม่ได้เกิดการฟื้นฟูนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอทิ้งไว้3ปีหย่อนกันมาเหมือนเดิม
ครับ อ้าว
ดังนั้นพออีก3ปีคนไข้ไปทำอีกครั้งที่2 6ปีคนไข้ทำ2ครั้ง
เออ
ทีนี้ไอ้ตรงห้อยตรงนี้เขาก็ไปเก็บไว้หนังหูไงแล้วนึกถึงเสื้อยืดอะที่มันย้วยอะ
อืม อืม อืม
นึกออกไหมเขาก็ตัดตรงส่วนเกินแล้วก็เย็บเข้าไปพอครั้งที่2ปุ๊บมันก็เย็บเข้าไปอีกทีนี้หูหายนะดูรูปนี่ไงเห็นไหม
อืม อ้าว เห็นไหมครับดูหูด้านข้างเขาหาย
คนไข้ก็ดูเลยว่าหูเขาหายไปเลย
คนนี้นะฟื้นฟูสภาพเซลล์คือใช้ไหมสอดร้อยเข้าไปเพราะไหมมันเข้าไปหลักการคือไปกระตุ้นอิลาสตินคอลลาเจนที่พี่หมอบอก
อืม อ่า ใช่อืม
ผิวเขาก็มีความกระชับมากขึ้นใสกระจ่าง
อืม
นะครับสิ่งที่เหลือจากนั้นไปดีไซน์เขาทำ Scarlett
อ่า
Scarlett คือเครื่องมือตัวหนึ่งเป็นเลเซอร์ตัวหนึ่งที่ช่วยฟื้นฟูกระตุ้นการสร้าง hyaluronic acid ให้กับผิว
ยกกระชับได้ผิว
เขาประทับใจมากประทับใจมาก
จริงๆแล้ววิธีการนี้เนี่ยจะดีกว่าศัลยกรรมตรงที่ว่ามันทำให้ผิวมีคุณภาพดีขึ้นซึ่งศัลยกรรมมันได้แต่แรงดึงได้แต่รูปลักษณ์ซึ่งในบางครั้งส่วนใหญ่ทำใหม่ๆก็จะดูโอเวอร์เกินไปนะแต่ว่าผิวหรือคุณภาพผิวไม่ได้เกิดการซ่อมแซมฟื้นฟูนะแต่ว่าวิธีการแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็จะช่วยฟื้นฟูสภาพผิวให้ผิวเนี่ยมีความแข็งแรงมีอิลาสตินคอลลาเจน
ครับ อืม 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 ครับ อืม
ซึ่งมันแก้ที่ตรงประเด็นมากกว่านะครับดังนั้นระยะยาวเนี่ยผลลัพธ์ของมันน่าจะดูดีกว่า
ครับอย่างพี่คนนี้นะครับคือจริงๆแล้วเขา
อันนี้ก็อายุไม่มาก
ไม่มากแต่ว่า
แต่ก็เริ่มห้อยละ
อ้วนมาก่อน อ้วนมาก่อนพออ้วนมาก่อนปุ๊บนี่นะพอช่วงที่เขาลดน้ำหนักเยอะๆ
อืม อืม
ผิวมันก็คล้อยมันไม่กระชับเราก็
เหี่ยว
ค่ะ
ดีไซน์นี่น้องเก๋ให้ทายว่าทำอะไร
อืม
ให้ทาย
เออว่าต้องร้อย
โน้
ร้อย
ร้อย
เก่งนี่
ไหมอ่า
หน้าเคสนี้เราร้อยไหมครับเพราะว่า
นี่ทันทีเลยนะร้อยปุ๊บขึ้นมาเลย
โอ้เห็นเลย แต่น้องเก๋รู้ไหม
อ่า
2 เดือนที่ผ่านไปท่านผู้ชมทางบ้าน 2 เดือนที่ผ่านไปเขาทำให้หน้าเขาเด็กมากๆ
อืมยิ่งดูดีกว่าเดิมอีก
กระชับ firming มากผิวเขาดูสวยขึ้น
อืม อืม
เพราะมันสร้างอิลาสตินและคอลลาเจนผิวเนี่ยแหละ
น้องคนนี้ทำอะไรเอ่ย
คนนี้เนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องของโครงหน้าไม่เท่ากัน
อ่าใช่
นะครับแล้วก็ทำให้โหนกเขานูนข้างหนึ่งหน้าเบี้ยวหรือว่าง่ายๆ
อ่า
พี่หมอก็มีการที่เราที่ดีไซน์ก็คือการสลาย
อืม
โหนกปรับโครงสร้างของหน้าให้เท่ากันพร้อมกับตอนหลังเนี่ยเราฉีดฟิลเลอร์เติมแก้มที่ตอบให้ได้รูปขึ้น
อืม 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 โอ้คนนี้
มันดูคนละคนเลย
จำได้ เขามีโหนกแก้มตรงนี้โหนกแก้มตรงนี้ใหญ่เออ
สูงโหนกแก้มสูงใช่ไหม
และโหนกตรงนี้ดันไม่เท่ากันอีกซึ่งมันไม่ใช่กระดูกไงมันมีเนื้อก็ฉีดสลาย
อืม
แล้วเสร็จแล้วสิ่งที่เห็นคือคนนี้เขาไปฉีดโบท็อกซ์กราม
โหยิ่งทำให้โหนกเห็นชัด
มันก็ยิ่ง
นี
ขึ้น
โหนกก็ยิ่งเด่นออกมาอย่างนี้เลยแล้วหน้าเขาก็ดูเป็นกะโหลกเห็นไหม
่ อืม
ทีนี้คนนี้เราก็เติมฟิลเลอร์ตรงแก้มตรงนี้เลยนะซึ่งมันทำให้หน้าเขาดูอิ่มเห็นไหมดูสิ
ครับ มันสดใสอะคนเรามาเปลี่ยนแปลงได้อะ
ดูสดใสดูเด็กลงดูมีมิติขึ้นซึ่งเดี๋ยวดูดีๆนะโหนกแก้มก่อนทำเนี่ยเขาดูเยอะ
โอ้ อืม
แต่พอหลังทำเสร็จปุ๊บกลายเป็นโหนกแก้มปกติ
ค่ะ อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยโหนกเขาไม่ได้ใหญ่ นะเรานึกถึงตรงนี้นะแต่ไอ้ตรงเนี้ยมันแคบ
ค่ะ ที่หายไป
ใช่เรานึกถึงพานอะ
อืม
พานที่แบบพานพุ่มอะ
อืม
ใช่ไหมมันมีพุ่มตรงเนี้ยแต่พานมันหายอะแล้วเอาไปเสียบไม้ไว้อันเดียวอะ
อ้าวซะงั้นเชียว
มันก็ดูเป็นหัวไม้ขีดถูกป่ะเพราะเนี่ยมันก็เลยดูโหนกแบบใหญ่เทอะทะเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันไม่รับกัน
อ่า
ค่ะ
อืม
เหมือนพอเราเติมพานลงไปเป็นตัวรับปุ๊บไอ้เนี่ยเลยเป็นปกติ
นี่
อืม
นะเพราะบางคนอย่าไปโทษแต่โหนกแก้มใหญ่โหนกแก้มใหญ่จะทำยังไงให้มันเล็ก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 แต่ลืมมองไปว่า
นั่นแหละ จะไปเกาหลีจะทำจะตอบโอ้ยเรื่องใหญ่
เออแค่ทำให้ตรงนี้สวยขึ้นปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าโหนกแก้มมันเนี้ยเขาดีเขาโหงวเฮ้งเขาดีนะ
อืม อ่า
ไม่ได้ใหญ่เกินไปเลยแต่ไอ้ข้างล่างเขาเนี่ยบางคนดูไม่เป็นไงนะมันดูไม่เป็นปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วก็นั่งดูเองนะแล้วก็แบบอุ้ยนี่ใหญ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 ่บางทีไปหาไปพบแพทย์แต่พูดง่ายๆแล้วก็บอกแพทย์แพทย์เขาก็ทำตามสั่งนะ
ใช่ อืม
อ่าเพราะว่าเรา
อืม
เหมือน
ต้องการอย่างนี้
เหมือนทำกับข้าวอ่ะเขาทำตามคำสั่งทำเสร็จมาปุ๊บเอ๊ะทำไมไปทิศทางไหนกันวะเนี่ยนะนึกไม่ออกเลยนะครับนะว่าบางทีมันต้องดูให้เป็นว่าไอ้เนี่ยเขาไม่ได้ใหญ่แต่ไอ้นี่ต่างหากที่เขาเล็กอะไรอย่างนี้
เมคตามออเดอ ร์ อืม อืม ใช่ โอ้
โอเค
นี่เคสต่อไปเป็นใครเอ่ยเพื่อนของน้องเก๋นี่เองนะครับก็มีปัญหาที่โครงของหน้าอยากจะทำนู่นทำนี่เยอะแยะก็เลยเราก็เลยจัดดีไซน์
อืม อ่า อืม อืม
ให้เขาค่อยๆปรับเปลี่ยนและได้มาตรฐานที่เขาควรจะเป็น
เออ
นะครับก็คือเรื่องของจมูกที่เขามาปัญหาจมูกเอางุ้มไปมั่งหรือคางที่ดูยาวเดิดลงไปมั่งหรือโหนกแก้มอะไรอย่างเงี้ยสารพัด
เออ เขาดูดีอยู่แล้วนะแต่เพียงแต่ว่าเขายังไม่พอใจหน้าตัวเองเพราะว่าคางเขาดูสั้น
อืม
คางเขาว่าดูสั้นจริงๆแล้วคางเขาไม่สั้นนี่นะ
อืม
คางเขาเป็นคือคางคนปกติมันต้องเป็นวีมาอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
แต่คนนี้เรานึกถึงกระดาษที่เป็นอย่างเงี้ยแล้วมันถูกพับหักอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออ
แล้วมันก็เลยทำให้หน้าเขาว่าสั้น
อ่า
ใช่ไหมเสร็จแล้วปรากฏว่าเขาไปหาหมอหมอแนะนำให้เขาตัดคาง
กับ
แล้วคนนี้คางเขาไม่ได้ยาวไงถ้าตัดลงไปเนี่ยคางยิ่งสั้นเข้าไปใหญ่เลย
แล้วใจทำอะไรต่อไหม จะให้ตัดกรามด้วยที่คุย
ตัดกราม
เราแนะนำหลังจากเราที่ดีไซน์แล้วก็ปรับเปลี่ยนเห็นไหมครับดูภาพนี่ถ่ายคู่กับพี่ด้วย
ไม่แล้วจริงๆแล้วเนี่ยนะเขามาหาพี่เนี่ยเขาก็จะให้พี่ก็บอกแนะนำว่าให้ฉีดคางเขาบอกเขาไม่เอาเพราะเขาเคยฉีดแล้ว
อืม อืม
ฉีดแล้วเป็นไงรู้ไหม น่าเกลียดกว่าเดิมดังนั้นแล้วเนี่ยพี่ก็ แก้ไขด้วยการที่ว่าแทนที่เราจะฉีดตามทิศทางของคางเขาไม่เราฉีดลงมาเลย สร้างคางใหม่เลยไอ้ตรงเนี้ยไม่สนใจมันแล้วก็ข้างปรากฏว่าหน้าเขาดูยาวขึ้นเลย
จบ จบ เป๊ะขึ้น
เออใช่วันนี้บางทีเนี่ยมันจะไปตามปกติเลยเนี่ยไม่ได้มันก็ต้องแบบมัน
อืม อืม
ต้องดูว่าเทคนิค
เหมือน
ใช
ว่าเราจะยังไงต้องทำ
่
งานประติมากรรม
แบบไหน อืม
ใช่
เออ
อันนี้คนนี้อ่า
นี่คนนี้มาดูเลยนะครับว่ามีปัญหาเรื่องอะไรบ้าง
อืม เออ
นะครับดูเลยว่าเข้ามานี่นะมีทั้งใต้ตาร่องใต้ตาลึกนะครับรวมถึงแก้มที่ตอบ
อ่า อ่า อืม
นะครับพอมาถึงเนี่ยหน้ามันก็ดูไม่สดใสไง
โอ้
และริ้วรอยอ่อนๆที่หางตาพี่หมอก็เคลียร์ก็คือเติมฟิลเลอร์ใต้ตา
อืม อืมอืม
แล้วก็บิดอีกนิดนึงคือเติมแก้มมันดูสดใสเลยแล้วก็ริ้วรอยหางตา
อืม อ่า อ่า
นะครับเห็นไหมครับว่าดูเป็นสาวที่แบบ
ไม่แล้วคนนี้ให้ดูนะตาเขาโปนเปลือกตาที่โปนอย่างเงี้ยฉีดสลายได้อีกเพราะฉีดสลายตาโปนมันดูดุไงเห็นไหมภาพก่อนทำพอหลังทำปุ๊บตาเขาแบนลง
เออ เออ อืม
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 กรีดอายไลเนอร์ทำอะไรสวยขึ้น
มันสดใส
อ่าอะไรอย่างนี้
มันมีความแบบกระตือรือร้นที่จะทำอะไร
ใช่
นะครับ
โอ้ยเวลาหมดแล้วสนุกจังเลย
โอ้ยมันมีอีกเยอะท่านผู้ชมทางบ้านไว้ดูคราวหน้าก็ได้
ไว้คราวหน้ามาเล่าอย่างนี้อีกมีเคสมาเยอะๆ
มี Makeover เยอะมากๆที่อยากให้ดูนะครับเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับถ้าอยากได้ความรู้เพิ่มเติมหลักก็จะบอกให้ว่ามีงานประชุมสัมมนาภาคประชาชนที่จะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นครั้งที่ 2นะครับ
อืม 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 อืม
อยู่ที่เดือนพฤศจิกายนคือเดือนหน้านะเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับรีบจองสัมมนาเข้าซะเดี๋ยวจะมีเบอร์โชว์ขึ้นนะครับ
ใช่ อืม อ่า
แล้วก็โทรเข้าไปนะครับรีบจองสัมมนาซะนะครับค่าใช้จ่ายตก 5,000 บาท
ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับศาสตร์ชะลอวัยนี่แหละนะครับซึ่งเรามีทั้งหมด
ครับ
4 ครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับฮอร์โมนแห่งความอ่อนเยาว์ฮอร์โมนยังไงที่ทำให้เราไม่แก่
ครับ
แล้วเราจะ
อืม
boost ฮอร์โมนนั้นยังไง การกินการนอนการออกกำลังการพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยเป็นความรู้ที่เราไปใช้ได้
อืม
2 วันเต็มๆนะเนื้อหาอัดแน่นนะทีนี้แล้วคนท่านผู้ชมฟังเสร็จปุ๊บโอ้โหแล้วหน้าอย่างฉันเนี่ยควรจะทำแบบไหนล่ะ
ครับผม ครับ อ๋อติดต่อเข้ามานะ
อ่า
มาให้เป้ดีไซน์รูปหน้านะที่ 025780040 นะครับ
ที่ไหนนะคะ
Smart Makeover ครับที่ Smart Clinic
แล้วสมมติเขายังไม่มีเวลามาเขาส่งรูปมาก่อนได้ไหม
น้องเก๋ว่าส่งแทนดี Smart Clinic มี
อืม
Facebook
อ่า
นะเข้าไปเลยครับหรือส่งมาที่เบอร์มือถือของเป้เอง 081
ส่งมาเท็กซ์กันมาเลยส่ง
อ่า
SMS มาเลย
818 9937 เดี๋ยวเบอร์จะขึ้นโชว์
แต่มีข้อแม้ว่าเวลาถ่ายรูปเนี่ยให้ถ่ายตรง
หน้าตรง
นัดเลย
แล้วก็ด้านข้างนะไม่ต้องบิดซ้ายบิดขวาเอียงมุม
ไม่เอา
มันดูลำบากไงใช่ไหม
ไม่เอา ครับน้องเก๋จ๋า
นะครับ
สำหรับ
วันนี้เราไปเที่ยวที่ไหนมาคะ
อ๋อวันนี้นะคะก็ตั้งแต่เริ่มรายการเลยเราก็
ขอบคุณนิดนึง
อืม
ไปที่ร้านนะคะร้าน
องค์อ่อนนะ
องออน
ออนนะคะร้านเฟอร์นิเจอร์นะคะอยู่ที่
อืม
CDC ค่ะเป็น Crystal Design Center นะคะอยู่ที่ถนนประดิษฐ์มนูธรรม
อ่า สวยมาก จ้ะ
จ้ะ
ค่ะเราที่ร้านเนี่ยก็จะอยู่ที่ตึก F
อืม
ที่ชั้น 2 ค่ะ
นะชั้น 2 ครับ
จ้ะ
ค่ะ
โอเควันนี้ก็เวลาหมดแล้วเนาะอืม
ครับ เรา3 คนขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ
หมดเวลา
จ้ะ
ติดตามเราได้ใหม่กับรายการ SmartLifestyle นะครับพบกับเราได้ใหม่ครับผมบ๊ายบาย
จ้ะ สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ับ
สมาร์ท